สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่าน หลานๆน้องๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตร รวมถึง ท่านผู้มีอุปการะคุณต่อช่อง ต่อชิ้นงาน ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ ก็ วันนี้คิดว่าจะไม่อารัมภบทมากมายนักเพราะว่าเราพูดกันมา ถึงตอนที่เจ็ดนี่ก็ อธิบายไป แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ ก็งานที่ อธิบายฟังเนี่ยคือหมายถึงว่า บางทีท่านก็จะมองว่าเอ๊ะ มีคนดูไม่กี่คน อ่า แล้วจะมานั่งทำทำไม เออ ดูดูมีคนดูแค่สิบคนห้าคนอะไรประเภทเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนั้นเลยครับผมไม่ได้คิดซีเรียสตรงนั้นบอกตรงๆนะครับ ที่ผมทำตรงเนี้ยหมายถึงว่า ก็ อธิบายให้ฟังตั้งเริ่มต้นแล้วว่าเราทำเพื่อ อ่า ให้ความรู้ ให้ความรู้กับ เด็กๆน้องๆนะที่อยากจะเรียนทางนี้ คำว่าเรียนทางนี้ก็หมายถึงว่าเอาจะเอาไปทำ เป็นผลงานของตัวเองหรือจะ สร้าง งาน อะไรต่ออะไรสักอย่างเรื่องเรือเนี่ยนะ จะอาจจะเป็น ทำด้วยการ ใช้เองอะไรอะไรเงี้ยก็หาหลักการ ยังไม่สันทัดกรณีก็มาเจอ ไอ้คลิปนี้เข้าก็ออกมาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้จะทำให้มียอดวิวเป็นแสนเป็นหมื่นมันคงเป็นไปไม่ได้อะเพราะหลักวิชาการไม่ค่อยมีคนนิยมดูไม่ค่อยมีคนนิยมดูก็เข้าใจฮะอ่าก็เข้าใจ เพราะว่า เราสร้างตรงนี้ ฟังก็ ทำเพื่อคุณประโยชน์ของ ของหลักวิชาการไม่ให้มันสูญหายไป นะครับหรือว่าคุณเออ ที่อ่านเด็กๆน้องๆหลานๆอยากจะทำอ่าอยากจะถามตรงโน้นตรงนี้เอ้าเราก็อธิบายให้ฟังได้หมดนะแต่ว่าเรือแต่ละลำแต่ละลำเนี่ยมันก็อยู่ในแต่ละช็อตอย่างค้างอีกเยอะยังค้างอีกเยอะครับอ่ายังค้างอีกเยอะ ที่จะทำตรงนี้ เอ้า แล้วดันมาคิด มาทำเรื่องบ้านอีกแปลนบ้าน ไอ้แปลนบ้านเนี่ย เป็นบ้านตอนนี้แปลนบ้านหนีน้ำ เป็นบ้านหนีน้ำเนี่ยผมทำไว้นานแล้ว เป็นสิบปีแล้วนะครับทำไว้นะคิดไปนานแล้ว คิดถึงเรื่องว่า น้ำมันท่วม บ้านมันขึ้นมาแล้ว ก็ทำทำไป ดูเหตุการณ์ไปแล้วเออสิ่งที่เราคิดเอาไว้ มันก็ตรงสถานการณ์ตรงนี้ ช่วยได้มากน้อยขนาดไหนกับคนที่ คิดจะทำอย่างนี้นะอันนี้อันนี้ ยังอยู่ใน อยู่ในแผ่นกระดาษอยู่ <laughs> ยังยังยังอยู่ในแผ่นกันยังไม่ได้เป็นของจริงขึ้นมายังไม่ได้เป็นของจริงขึ้นมาอ่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นของจริงขึ้นนะนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำด้วยไม้ ต้นทุนถูกต้นทุนถูกนะต้นทุนถูกแล้วทำด้วยไม้อย่างเดียวกับไฟเบอร์กลาสนะเป็นทุ่นลอยน้ำเรียกว่า น้ำมันขึ้นยังไงบ้านก็อยู่ตรงคงที่บ้านก็คืออยู่คงที่นะครับมีของกินของอาหารบริบูรณ์พร้อมหมดคือพูดง่ายๆไปเดินออกไปตลาดเนี่ยอ่าสามเดือนยังไม่เป็นไรเลย <laughs> เอออันนี้ก็ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยจะลงทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ ตอนนี้ว่าเราก็คุยกันถึงเรื่องไอ้สเปเหระนิดๆหน่อยๆเริ่มต้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ที่เรือที่ทำนี่ จะช่วยเหลืออาจารย์ บ้างๆเล็กๆน้อยๆก็คือผู้ที่ทำอยู่อ่ะจะซื้อเครื่องมือเครื่องไม้อะไรอะไรเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทำเรือเนี่ย อาจารย์ก็ อาศัยเอา สินค้าจาก อ่า Shopee บ้าง Lazada มาเอามาขายเพื่อ อาจจะได้ค่าค่าโฆษณาบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเป็นค่ากาแฟ นะครับก็เราช่วยอุดหนุนกันด้วยก็ดีกันนะครับผมเพราะว่าอ่าแค่กด แค่กดสั่ง ใน ลิงก์ที่ล่างที่ที่อาจารย์เอาลงมานั่นแหละ นะครับ ก็ จะมีรายได้ของอาจารย์บ้างนิดๆหน่อยๆครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามครับติดตามครับ อ่า ต่อไปก็วันที่ตอนตอนที่แปดเนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือ เรื่องกง อ่า อ้าววันนี้วันจะวันนี้จะมาทำตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดตัวที่หกทำแล้ว คือตัวนี้ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ ตัวที่หก ทีนี้จะมาทำตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ด อืม อ่าจะอธิบายอีกอีกนิดหนึ่งอธิบายอย่างนี้ตัวนี้ นะฮะอืม ตัวรูดรูดไปไหนอ่าอยู่นี่ รูดหน้า ครับ นะครับ อืม คืออย่างนี้นะครับ <coughs> กงตัวที่เราทำเนี่ยนะ ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด ตัวนี้ ทีนี้ วิธีการหยั่งเส้น เอ๊ะทำไม อาจารย์ <coughs> ตัวเลขไม่เหมือนกัน เหมือนกันครับ เหมือนกันแต่ว่า อ่ามันอยู่ในลักษณะที่ ที่เราจะหยั่ง เราจะหยั่งเส้น ให้มันอยู่ใน มุมไหนเท่านั้นเองครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะ นะเช่นว่า ตัวนี้ สองเมตรสิบเซน นะ ตัวนี้สองเมตรสี่เซน เอ๊ะทำไมมันผิดกันตั้งเยอะ ความจริงไม่ผิดกันอะมันอยู่ๆมันผิดกันแค่ แค่หนึ่งเซน นะสองเมตรสิบเซนสองเมตรสิบเซนอันนี้สองเมตรสี่เซน ผิดก็ต้องหกเซนนะ ความจริงไม่ผิดหรอก ไม่ผิดหมายถึงอย่างนี้อ่า หมายถึงอย่างนี้ อ่า <coughs> การหยั่งเส้น การหยั่งเส้นนะครับการหยั่งเส้นบางทีเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเอาวันนี้จะเอาตรงนี้อย่างเดียวไม่เอาไม่เอา นี่ที่ระหว่างนี้ปั๊บบางทีเราวัดอย่างนี้ไง จากจุดเนี้ยนะจากจุดเนี้ยเอาจุดนี้เอาจุดนี้มาลงนี่เลยเนี่ย เห็นไหมอ่า ใหญ่นิดนึง อ่า ใหญ่มันก็จะมองไม่เห็นสองข้างอ่าอ่า นี่ จุดเนี้ย ลากมานี่ปุ๊บ มายิงตัวนี้เลยสองเมตรสี่เซนนะอยู่ตรงนี้เองแต่จุดนี้ มันไปลาก เส้นตรงนี้จากตรงนี้ จากจุดตรงนี้นะ เนี่ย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  จากจุดตรงนี้ หัวมุมนี้ แต่ไอ้นี่ไปลากเอาจุดหัวมุมล่างนี่ เห็นไหมเห็นไหมอ่ามันก็เลย ตัวเลขมันก็เลยผิดกันนิดหน่อยความจริงไม่ผิดกันละเอาทีนี้เอาใหม่ ไม่เอาเอาวัดอย่างนี้อย่างเดียวนะวัดอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยวัดอย่างนี้อย่างเดียว ลากนี่ปุ๊บ อยู่มานี่เลยยังไงยังไง อ่าอยู่นี่ปุ๊บ นี่ โอ้ละวาดตรงนี้อย่างเดียวปุ๊บนี่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้น เส้นตรงนี้ จึงต้องวัดตรงนี้ นะถึงวัดตรงนี้ นะตรงวัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่วัดตรงนี้อ่ามาวัดตรงนี้ วัดตรงนี้ ตรงนี้ดึงเลยดึงเส้นปื๊ดลงมานี่เลยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ย ลงมาอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะเนี่ยเนี่ย ลงจากนี่เลย มามานี่เลยนะอย่างนี้ จุดนี้ อ่าอันนี้มันอยู่ข้างล่างนี่ นี่นะวัดข้างล่างนี่เพราะฉะนั้น เราไม่เอาละ นะเราไม่เอา ตัวนี้เราไม่เอาละ อืมไม่เอาเราจะวัด ตรงดิ่งนี่เลยจากตรงนี้ลงมานี่เลยนะ นี่ตีมุมมุมนี้แต่เส้นนี้เป็นเส้นหลักนะเส้นหลักทิ้งไม่ได้เลยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเป็นเส้นหลัก ใช้ไม่ได้ไอ้ทิ้งไม่ได้เลยเป็นเส้นหลักเราจะดึงมา เราก็ดึงไม่เราไม่ดึงมาอย่างนี้นะเราดึงตรงมาเลยทิ้งดิ่งตรงมาเลยนะจากเส้นนี้มาตรงนี้นี้อ่าอ่าถึงตรงนี้ปุ๊บนะวัดจากนี่มา อ่าสองข้างเนี่ยเท่าไหร่ สองเมตรสิบเซนเพราะมากกว่านี้ประมาณหกเซนหกเซนหกเซนก็สามเซนพอดีเป๊ะเลยเนี่ยข้างละเซนครึ่งไงนะพอดีเป๊ะเหมือนกันเท่ากันหมดนะแต่ แต่ละตัวแต่ละตัวไม่ใช่ว่าเท่ากันทั้งลำนะคือว่าไอ้ตัวที่ที่เจ็ดกับที่หกมันก็ นิดนิดเดียวแค่มิลสองมิลนี่เองนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตรงนี้เพราะนะว่าตัวนี้สองเมตรสิบเซนเอาอย่างนี้นะเอาวัดอย่างนี้เอาวัดตรงนี้ วัดอย่างนี้ตรงลงมาเลย แต่ว่า อ่า ท่านที่ทำอยู่อะ ยังสงสัย ถามเลยนะครับโทรถามหรือไม่ไลน์มาถามได้ตลอดอ้าวโอเคตรงนี้ก็นอนว่า ก็เป็นอันว่าอ่า ตัวนี้ตัวที่เจ็ด เป็นอย่างนี้แล้วกันอ่า เป็นอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นตัวเลขอย่างนี้แล้วกันอ่าเป็นตัวเลขอย่างนี้ ไม่สับสน ไม่สับสนตัวที่เจ็ด แช่นานๆก็จะทำไง ตัวนี้ นะครับ สองเมตรสามสิบหกนี่จากตรงนี้เมตรสามสิบหกนะ ไอ้ความความใหญ่ของกรงนี่ไม่ต้องพูดถึงมันนะอันนี้มันสี่นิ้วอยู่แล้วอ่ะช่างมันไอ้สี่นิ้วหรือสามนิ้วก็แล้วแต่ที่ทำมาเนี่ยตรงนี้ตัวเนี้ยตัวตัวแผ่นแผ่นกรงเนี่ยอ่ะเราเอาตัวนี้เอาเอาข้างนอกอย่างเดียวเอาตัวข้างนอกอย่างเดียวอ่าสองเมตรสามสิบหกนะสองเมตรสามสิบหก อ่าเท่าไหร่ไอ้ตัวที่ไอ้ตัวที่นะสองเมตรสี่สิบอ่าสามหกสองโอเคแค่นั้นพอละสองเหมือนสองมิลไอ้สองเซน อ่าข้างละสองเซนจบ อ่าตอนนี้ก็ มาถึง ตัวบน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัวล่างเนี่ย แปดสิบสองตัวนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ อ่า จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะ แปดสิบสองข้างล่างจากตรงนี้มาได้ยี่สิบแปดเซนอ้าวโอเค ดูเรื่องนี่อ่านี่ตัวนี้ละต้องละยี่สิบแปดเซน เนี่ยละ ให้อยู่ในรูปนี้ ทำตามที่ตัวที่แปด ไอ้ตัวที่หก ที่ที่ให้ทำเมื่อวานนี้แหละนะทำตามนั้นนะทำตามนั้น ทีนี้ อ่าตัวนี้ ตอนนี้อาจารย์ก็มาคิดว่า <coughs> เอาละเมื่อประกอบแล้วประกอบเป็นโครงเสร็จเรียบร้อย ก็จะมาขึ้นมาตั้งเนี่ย อ้าว เมื่อวานเมื่อวานในตั้งตัวแล้วนะตัวหกอ่าตัวที่เจ็ดตั้งตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้ ฮะ เรื่องมาเรายัง เรายังไอเอาไม้เนี่ยมาตีประกบว่าตัวมันยาวเท่าไหร่มันกว้างเท่าไหร่ก็ข้างบนนี่ก็เหมือนกันเอาไม้มาตีคาดเอาไว้ อืมเอาไม้อะมาตีคาดเอาไว้ นะ นะเอามาตีคาดเอาไว้เนี่ย นะก็จะมาตีคาดไว้ มาอย่างเดียวก่อนก็ได้ไอ้เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันห้าสิบเซนระหว่างห้าสิบอะ ช่องหนึ่งอะที่เราห่างมันเนี่ยห้าสิบเซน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 เพราะมันไม่ใช่เรือใหญ่ไอ้ไม่ใช่เรือใช้ไอ้ใช้กระดาน ไม่ใช้กระดานขึ้น มันใช้เดี๋ยวพวกนี้ชื่อว่าจะตีไปเพื่อจะรับไม้อัดนั่นเอง อ่าเป็นโมเป็นโมฮะห่างห้าสิบเซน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 ทั้งหมดเลยตัวกึ่งกึ่งกลางพอทำเสร็จเอากรงมาใส่แล้วปั๊บไอ้สองข้างนั้นมันมันก็อาจจะไม่เท่ากันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบเซนแล้วอาจจะเป็นสี่สิบสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเซนแต่แค่นั้นแหละ ก็ช่างมัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะอ่าตอนนี้ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอืม ของตัว ตั้งเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ หน้านี่นี่นี่ อันนี้ปี๊บอืม นะ อ่านี่ปี๊บนะ คานคานที่รับ กงแล้วก็จะมาตั้งในบนนี้แล้วขนาดอย่างนี้แหละอย่างเงี้ย นะเพราะอันนี้มันโตทั้งมันกงทั้งตัวนะอันนี้ตัวนี้มันเนี่ยมันจะเป็นแถวแนวยาวเนี่ยนี่ตัวนี้โขนอ่าโขนตัวนี้โขนละ โขนกระดูกงูอยู่ในตัวเดียวกันเส้นเดียวกันนะเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้วเราก็มาตั้ง มาตั้งในลักษณะนี้ นะ อ่าดิ่ง ต้องทิ้งดิ่งนะ จะไป จะไปตั้งแบบสเปซสปะไม่ได้นะต้องทิ้งดิ่งนะครับต้องทิ้งดิ่งอ่าต้องทิ้งดิ่ง ไอการทิ้งดิ่งเนี่ยมันสำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังทิ้งทิ้งดิ่ง นี่ผมสอนคนที่ไม่ไม่มีประสบการณ์อะไรเรื่องนี้เลยนะ ไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เลยส่วนพวกที่อ่าส่วนท่านท่านที่เป็นอ่าเป็นเป็นช่างแล้วมีเชิงช่างมาอยู่แล้วมาดูอะไรเงี้ย อ่าก็คิดโอ้รำคาญมันมันยืดเยื้อไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมสอนคนที่ไม่เป็นเลยไม่มีไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะเรียกว่าศูนย์เลยศูนย์ เลื่อยปังตอยังไม่รู้จัก เลื่อยปังตอก็ยังไม่รู้จัก นะ เครื่องมืออะไรทุกอย่างเนี่ยเบียร์ค้อนรู้จักแล้วอาจจะรู้จักนะอันนี้อาสอนคนประเภทนี้ประเภทที่ว่าเขาท่านจะไม่รู้อะไรเลยนะแต่ว่าอยากทำอยากทำแค่นั้นเองในตัวแค่นั้นอันนี้เราจะบอกให้ฟัง เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวจะบอกว่า วิธีการ ทิ้งกระดูกงู ทิ้งดิ่งที่กระดูกงูนะ ทิ้งดิ่ง อืม <coughs> นี่วิธีการที่จะทิ้งดิ่ง นะครับ วิธีการทิ้งดิ่งก็หมายถึงว่า เราประกอบกรงแล้วนะไอ้กรงเนี่ยมัน มันทั้งตัวละเราประกอบอยู่บนกระดูกงูเนี่ย นะทิ้งดิ่งเนี่ย ไอ้ตัวที่ประกอบเนี่ยตัวเนี้ย มันประกอบทีละข้าง ไม่ใช่นะครับ เพราะทั้งตัวเนี่ย มันต้องยกขึ้นมา มาบากบากแล้วไงอ้าว <coughs> อ้าวกรงเนี่ย ที่เราประกอบไว้ข้างล่างอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะมันประกอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไง ใช่ไหม อ่า มันตีไม้ค้ำยันตัวนี้ เออไม้ยันตัวนี้อยู่อยู่แล้วเนี่ย นะมันตีไม้ยันอยู่นี้อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ไม้ยัน ตัวข้างตัวล่างนี่ก็แหมมันใหญ่ไม้มันใหญ่ไปปาดใหญ่ไปไม่ต้องเอาทำไม่เอา เอาไม้หน้าสามหน้าหน้าหน้าสี่ก็ได้ตีเนี่ยเออนะ ก็ตีมาบังคับ คือการบังคับไง นะคือการบังคับบังคับไม้ ไม่ให้ตัวนี้มันโยไปโยมาเนี่ยมันบังคับอยู่แล้ว แล้วทีนี้เมื่อบังคับแล้วมันก็ต้องเลื่อยเนี่ยเอาเลื่อยเนี่ยมา มาผ่าตรงนี้ออกมาตามที่เราวัดเอาไว้อะ มาผ่าคือไปทำทีละข้างไม่ได้นะต้องทำทั้งสองข้าง เนี่ยถึงตีไว้เมื่อไม้เหมือเหมือกงเราเป็นทั้งแผ่นเลย กงเนี่ยเป็นทั้งแผ่นเลยอ่า เดี๋ยวต้องเราก็มาบากตัวนี้ออก เพื่อเพื่อครอบกระดูกงูไงอ่ามาครอบกระดูกงูข้างอ่ะนะพอครอบเสร็จแล้วมาถึงได้แล้วมันก็เอามาใส่ มาใส่ตรงนี้โอเช่เลยก็มาใส่ตรงนี้ไงอ่าก็เอามาใส่ตรงนี้มันอยู่ในรูปนี้ละเพื่อมาอยู่ในรูปนี้ละนี่ละนี่วิธีการมันอาจจะเย่ไปนิดนึงเย่ไปนิดหน่อยนึงเย่ไปไปซ้ายไปฝานะมันอาจจะ เย่ไปนี้ เย่ไปนี้อะไรเงี้ยอ่าแล้วแต่แล้วก็เราก็ควรจะเอามาตรงนี้ มาทำตรงนี้อ่าการชิงดิ่งนะชิงดิ่งนะชิงดิ่ง ชิงดิ่งให้ได้ให้ได้ไอ้จุดศูนย์กลางเนี่ย จุดศูนย์กลางที่ ที่อาจารย์บอกให้ผ่าไง อ่าเอาเลื่อยจิ๊กซอว์ไอ้เราเลื่อยไอ้ตอหรือเลื่อยลันดาก็ได้ลันดาก็ได้อ่า ฉี่ตรงนี้ฉี่ อ่าฉี่ให้เป็นเป็นร่องอ่ะนิดนิดหน่อยอ่ะเป็นร่อง แต่เดี๋ยวมากถ้าไม่ขีดไม่ก็ก็เอาตะปูตอกขีดขีดแล้วก็เอาตะปูตอกแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนเอาเราเราเอาขีด อ่าเอาเลื่อยฉีดตรงนี้มันเป็นร่องเนี่ย เนี่ยที่เอาสายดิ่งทิ้งปุ๊บลงมา หย่อนดิ่งลงมาตรงนี้ ให้มาไม่เอียงไปเอียงมาให้ให้ลูกดิ่งมันตรงตรงกับ เส้นศูนย์กลางของกระดูกงูก็แล้วกันอ่าอ่าให้อยู่ในศูนย์กลางของกระดูกงูก็จบแค่นั้นแหละนะก็แค่นั้นแหละก็ดีพอได้แล้วนะได้ที่ก็ อ่าได้ที่แล้วอ้าวมันทำคนเดียวไม่ได้นะ มันทำคนเดียวไม่ได้อย่างน้อยต้องมีลูกมืออย่างน้อยหนึ่งมือคนหนึ่งนะนะอันนี้อันนี้ผม มือสมัครเล่นนะนี่ผมพูดถึงคน มือสมัครเล่นอาจจะทำทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำหรือจะทำคนเดียวได้มีความสามารถยังไงผมก็ไม่รู้อ่าก็ก็ตามแต่ท่าน แต่ถ้ามาทำตรงนี้ปั๊บทิ้งดิ่งก่อน ทิ้งดิ่งเสร็จเรียบร้อยอ่าไม่มีอะไรละทิ้งดิ่งเสร็จเรียบร้อยผม ตียึดอะไรก็ยึดมาก็นะนี่เนี่ยที่ผมต้องใช้คนเนี่ยก็ถือตรงนี้ไง อ่าตรงที่เราใช้คนเงี้ยคนแล้วต้องมีอยู่ข้างบนข้างบนคนหนึ่งเนี่ยข้างบนคนหนึ่งอยู่ข้างล่างในคนหนึ่งคอยคอยดึงคอยตีคอย ยันไม้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ให้มันดิ่งไปมาแสดงไอ้นี่ทิ้งดิ่งเรียบร้อยแล้วนะทิ้งดิ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคแล้วตัวนี้ เสร็จขั้นตอน ทำอย่างเนี้ยทุกตัว ทุกตัว ทุกตัวเลยทำอย่างเงี้ยทุกตัวเลยนะ อ่าทำอย่างเงี้ยทุกตัว เพราะว่า เนี่ย ทั้งหมดหรือกงเรือของเราจะมี อ่าทั้งหมดมันจะมีอ่ากี่ตัว อ่า ทั้งหมดมันจะมีแค่ อ่าสิบสามตัว นะสิบสามตัวของหมดสามตัวนะครับ อ่าขั้นตอน <coughs> ทำอย่างเนี้ยให้หมดทุกตัวแต่ว่า อาจารย์บอกแค่ ตัวที่หกที่เจ็ด รูปแบบเดี๋ยว พรุ่งนี้หมดเลยวาดให้หมด คืนนี้จะทำให้หมดเลย อ่าทั้งหมด กี่ตัวตัว คือคือถ้า ถ้า ถ้าท่านไม่ได้ตัวเลขพวกนี้ ถ้าท่านไม่ได้ตัวเลขพวกนี้จากอาจารย์ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ายังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ พรุ่งนี้จะทำ อ่าพรุ่งนี้จะทำตัวนี้ ก่อน ที่หกนะตอนวันนี้ทำตัวนี้ วันนี้ทำตัวนี้อยู่ อ่า ตัวนี้วันนี้ทำตัวนี้อยู่ตัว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 หกกับเจ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วที่เจ็ด พรุ่งนี้ก็จะทำตัวสิบหรือตัวที่สามตัวที่สามกับตัวสิบอ้าวทำไมข้ามอาจารย์อ่าเอาละไม่มีทีเดียวเดี๋ยวจะบอก <laughs> จะบอกให้อีกทีหนึ่งนะอ่า มันไม่ข้ามหรอกมันไม่ข้ามมันไม่ข้ามแต่ หลักวิชาการ เขาเรียกตีกระสวยด้วยนะสร้างแบบตีกระสวยด้วยนะ ก็ อธิบายอย่างเงี้ย นะอย่าลืมว่า จะสร้างตัวเลขของกงเรือ ต้องอาจารย์พูดบอก เพราะอะไร เพราะมาตราส่วนของคุณจะใช้น่ะมันไม่เหมือนกับอาจารย์ที่ใช้ตรงนี้ นะไม่ก็เหมือนอาจารย์ใช้ตรงนี้ อาจารย์จะใช้มาตราส่วนจาก แท็บ จาก แท็บของมันแต่ละอันแน่ๆเนี่ยแต่ละอันของมันเนี่ยช่องของช่องเหมือนกันแต่ละอย่างนี่ไม่เหมือนกัน เนี่ย ไอคอมบางเครื่องมันไม่ใช่มีบางเครื่องอ่ะมันจะเหมือนกันหมดทุกเครื่องแหละแต่เนี่ยไอการที่จะ ทำในลักษณะหามาตราส่วนพวกนี้มันต้องหนึ่งในร้อยอย่างเดียวนะหนึ่งในร้อยอย่างเดียวนะครับผม ก็ วันนี้ ก็ ไม่มีอะไร ก็บอกแล้วว่า ถ้าจะช่วยอาจารย์บ้างเล็กน้อยจะสั่งเครื่องมือเครื่องมือมีแล้วก็ไม่ต้องสั่งไม่ต้องซื้อ อ่าแต่ถ้าไม่มีจะซื้อเช่นถังลม ปืนยิงลูกแม็ก อ่าปืนยิงลูกแม็ก ปืนยิงพวกเนี้ยแล้วเราจะเอาใช้มือมันเอาค้อนมานั่งต่อผมก็ไม่ไม่ไหวอะทั้งลำอ่ะมันต้องใช้ลูกแม็กนะครับต้องซื้อต้องซื้ออย่างเดียวอ่าไอ้ลูกปืนปืนลมเนี่ยนะปืนลมปืนยิงลมเนี่ยแล้วก็ปั๊มลม มันมีหลายราคาอ่าอาจารย์ก็เอาลิงก์ลงมาอยู่ข้างล่างข้างล่างแล้ว ก็จะช่วยอุดหนุนอาจารย์ตรงนี้ก็ ก็แล้วแต่จะไม่ช่วยก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> อาจารย์ก็ลงมาให้แล้วนะครับเดี๋ยว อ่าบอกกล่าว ท่านที่ ท่านที่ไลน์ เขียนความคิดเห็นมาว่า มีแบบเรือแท็กซี่บ้างไหมแบบง่ายๆ อ่าหรือว่า จะใช้ทำมีครับ มีเดี๋ยวก็ติดตามก็แล้วกันติดตามดูเอานะไปในวันนี้พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะลงมาให้ดูอาจจะลงมาให้ดูนะก็ทำตามไปก็แล้วแต่อ่ามีอะไรก็สงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยครับนะถามมาได้เลย อาจารย์จวบให้ ข้อความคิดเห็นได้ตลอดเลยครับนะเรื่องเรือนะเรื่องเรือไม้ นะกินแล้วก็เดี๋ยวจะทำเรื่องบ้านด้วยบ้าน บ้าน อ่าไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์อ่ามันก็เหมือนน็อกดาวน์นั่นแหละนะแต่เป็นไม้เป็นไม้ หนีเนี่ยเป็นบ้านหนีน้ำนะครับเป็นบ้านหนีน้ำ <laughs> เอาวันนี้ก็ ขอสวัสดีมีชัยกันทุกๆท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ยี่สิบหกนาทีพอแล้ววันนี้นะเนี่ยโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ